การวิจัยล่าสุดเผยให้เห็นถึงความหวังใหม่ในการรักษาโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและโรคหืด ซึ่งเป็นภัยเงียบที่คร่าชีวิตคนนับล้านผ่านนวัตกรรม Triple Therapy และ Biologics ที่มีศักยภาพในการยับยั้งโรคจากเวทีเอเชีย COPD C Summit สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นในความร่วมมือระหว่าง แอสตราเซเนกา และแพทย์นานาชาติ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและโรคหืดเป็นภัยคุกคามสุขภาพที่ร้ายแรงแต่มักถูกมองข้ามทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีแอสตราเซเนกาผู้นำด้านนวัตกรรมสุขภาพทางเดินหายใจจึงจัดงานเอเชีย COPD C Summit สองพันยี่สิบห้า เพื่อรวบรวมผู้เชี่ยวชาญจาก เจ็ด ประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และแนวทางการรักษาโดยเฉพาะกับ Triple Therapy และยาชีววัตถุ Biologics ซึ่งมีศักยภาพในการเปลี่ยนโรคที่คร่าชีวิตให้เป็นโรคที่สามารถควบคุมได้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ สาม ของโลกมีผู้ป่วยราว สามร้อยเก้าสิบสอง ล้านคนและคร่าชีวิตราว สามจุดห้า ล้านคนต่อปีในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ปีละ สองหมื่น คนในขณะที่โรคหืดมีผู้ป่วยราว สองร้อยหกสิบสอง ล้านคนและเสียชีวิตกว่า สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน รายต่อปีในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากโรคหืดราว สามพัน รายต่อปีทั้งสองโรคเป็นภัยเงียบที่คุกคามผู้คนนับล้านแต่ความตระหนักรู้ยังอยู่ในระดับต่ำงานเอเชีย COPD C Summit สองพันยี่สิบห้า ได้เผยแพร่งานวิจัยและความก้าวหน้าตามแนวทางการรักษาของ Gold Guidelines สองพันยี่สิบห้า ซึ่งชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพของ Triple Therapy หรือยาสูตรที่ผสานตัวยา สาม ชนิดไว้ในอุปกรณ์เดียวและยาชีววัตถุ Biologics ที่ออกฤทธิ์ตรงต่อกลไกของโรคนวัตกรรมเหล่านี้ช่วยลดการกำเริบและอัตราการเสียชีวิตรวมถึงคืนโอกาสให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงคนทั่วไปสนายแพทย์กิติพงษ์มณีโชติสุวรรณจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลชี้ให้เห็นถึงความรุนแรงของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังที่คร่าชีวิตไม่แพ้มะเร็งและโรคหัวใจ โดยมีผู้ป่วยราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยและจำนวนผู้ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปัญหามลพิษและการสูบบุหรี่สนายแพทย์ไมเคิลจีครุกจากมหาวิทยาลัยฮันยอกเมดิคัลสคูลชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังที่คุกคามไม่เพียงแค่ปอดแต่ยังส่งผลต่อหัวใจผู้ป่วยกลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงต่อโรคแทรกซ้อนเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดการควบคุมการกำเริบจึงเป็นสิ่งสำคัญ รองศาสตราจารย์นายแพทย์เลคักบาวจากเวียดนามเผยให้เห็นถึงความสำเร็จของการใช้ Triple Therapy ในประเทศเวียดนามซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยสามารถรับยาอย่างต่อเนื่องควบคุมอาการกำเริบได้ดีขึ้นและยกระดับผลลัพธ์ทางคลินิก รองศาสตราจารย์นายแพทย์ศิวศักดิ์จุทองจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดเผยถึงความสำเร็จของยาชีววัตถุในการรักษาโรคหืดรุนแรงซึ่งช่วยลดอาการเหนื่อยหอบและคืนชีวิตให้ผู้ป่วย การประชุมเอเชีย COPD C Summit สองพันยี่สิบห้า สะท้อนถึงพันธกิจของ แอสตราเซเนกา ในการขับเคลื่อนการดูแลโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและโรคหืดรุนแรงในภูมิภาคเอเชียผ่านการผสานองค์ความรู้และเทคโนโลยีจากผู้เชี่ยวชาญนานาชาติเพื่อยกระดับศักยภาพในการวินิจฉัยและการรักษาและเปลี่ยนมุมมองต่อโรคเหล่านี้